รถเก๋งเล็กอีโคคาร์สุดประหยัด ประวัติดีฟรีดาวน์ในราคาจับต้องได้
You got a big car, I got some time to kill.
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาเจอกับน้องแป๊บอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะน้องแป๊บก็มีรถดีๆนะคะ เป็นรถเก๋งเล็กอีโคคาร์นะคะ สุดประหยัดมากๆเลยนะคะ มีมานำเสนอคุณลูกค้านะคะสำหรับคันนี้นะคะ ก็บอกได้เลยว่าเป็นในส่วนของเจ้า Toyota Yaris ATIV ของเรานะคะ คันนี้จะเป็นเครื่อง 1,200 นะคะ เป็นตัว J นะคะ เป็นปี 2017 กันเลยทีเดียวนะคะ เรียกได้ว่านะคะ รุ่นนี้ก็เป็นรุ่นเปลี่ยนโฉมหน้าใหม่กันแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของรูปทรงนะคะ รูปลักษณ์ภายนอกภายในในตัวรถเจ้าคันนี้กันบ้างนะคะ แต่บอกได้เลยว่าสำหรับคันนี้นะคะ สวยงามจริงๆเลยนะคะ เป็นรถมือเดียวจากป้ายแดงนะคะ สภาพเดิมๆจากโรงงานกันเลยทีเดียวนะคะ เรียกได้ว่าเป็นรถสีเดิมๆนะคะ สีดำนะคะ มาดูในส่วนของด้านหน้าของเขานะคะสำหรับคันนี้นะคะ มาพร้อมกับไฟหน้า multi-reflector นะคะ มีไฟเลี้ยวไฟสูงนะคะ ในหลอดเดียวกันเลยนะคะ มาพร้อมกับกระจังหน้าสีดำซึ่งเป็นสีตัวเดียวกับสีตัวรถกันเลยทีเดียวนะคะเรียกได้ว่าสีตัวรถก็เป็นสีเดิมๆจากโรงงานกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของด้านข้างตัวรถเจ้า Toyota Yaris คันนี้กันบ้างนะคะสำหรับล้อนะคะของเรานะคะ ก็จะเป็นในส่วนของล้อกระทะนะคะ ขอบ 15 นะคะ เรียกได้ว่าเป็นล้อเดิมๆจากโรงงานนะคะ เป็นยางดันลอปนะคะยางนะคะก็สามารถใช้งานกันแบบยาวๆกันไปเลยนะคะ เรียกได้ว่านะคะเถิบขึ้นมาด้านบนจะมีไฟทับทิมนะคะ ด้านข้างนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับ คิ้วกันศาสตร์นะคะ ให้ทั้ง 4 ประตูกันเลยทีเดียวนะคะ มาพร้อมกับเบ้ามือจับนะคะ เบ้ามือเปิดประตูนะคะ เป็นโครเมียมกันเลยทีเดียวนะคะ เรียกได้ว่านะคะ ตัดกับสีตัวรถให้ดูแบบสปอร์ตมากยิ่งขึ้นเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาชมในส่วนของด้านหลังเจ้า Toyota Yaris คันนี้กันบ้างเลยนะคะ บอกได้เลยว่าไฟของเขานะคะ ดูโฉบเฉี่ยวมากๆเลยนะคะสำหรับไฟด้านหลังนะคะ เรียกได้ว่าทำให้รถดูสปอร์ตนะคะ มากยิ่งขึ้นมาพร้อมกับโลโก้นะคะ Toyota Yaris ATIV นะคะ ที่ให้เห็นกันเป็นเด่นชัดเลยนะคะ มาพร้อมกับด้านล่างนะคะ เป็นไฟทับทิมนะคะ เพื่อให้รถนะคะ ดูแบบสปอร์ตดูเท่ แล้วก็ยกระดับมากยิ่งขึ้นนะคะ และคันนี้ก็จะมีในส่วนของเสาวิทยุนะคะให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของห้องเก็บสัมภาระด้านหลังกันบ้างนะคะ ถึงว่าเจ้า Toyota Yaris จะเป็นรถเล็ก Eco Car แต่บอกได้เลยว่าห้องเก็บสัมภาระตัวนี้นะคะ จะเป็นเก๋ง4ประตูนะคะของเขาภายในนะคะจะกว้างขวางมากๆเลยนะคะ มีในส่วนของไฟให้ด้วยนะคะ เพื่อเพิ่มทัศนวิสัยในการมองเห็นได้แบบชัดขึ้นนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับล้อนะคะ หรือว่ายางสแปร์นะคะ ให้ลูกค้านะคะ แล้วก็มีในส่วนของแม่แรงนะคะ อุปกรณ์อะไหล่ต่างๆ ยังมีให้ครบครันกันเลยทีเดียวนะคะ เรียกได้ว่าภายในกว้างขวางเป็นโซนสีดำนะคะ แล้วก็ด้านท้ายก็เป็น เดิมๆจากโรงงานกันเลยทีเดียวนะคะน็อตทุกตัวไม่มีรอยขยับขับเคลื่อนแต่อย่างใดเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาชมในส่วนของสภาพด้านในตัวรถคันนี้กันบ้างนะคะ บอกได้เลยว่าภายในดีไซน์นะคะ ออกมาแบบสวยหรูมากๆเลยนะคะสำหรับเจ้า Toyota Yaris ของเรานะคะ มาโทนเข้มสีโดดเด่นนะคะ เป็นสีดำกันเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็คอนโซลกลางของเขานะคะ ก็จะมีแถบนะคะ สีบรอนซ์เงินนะคะ เพื่อดูให้รถดูแนวสปอร์ตนะคะ มาพร้อมฟังก์ชันวิทยุ MP3 นะคะ CD USB นะคะ เชื่อมต่อ AUX นะคะบลูทูธได้หมดเลยนะคะ เรียกได้ว่านะคะ รถคันนี้สวยงามกันเลยทีเดียวนะคะ มาพร้อมกับกุญแจรีโมทกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับคันนี้นะคะ แล้วก็มาพร้อมกับพวงมาลัย 3 ก้านนะคะ สามารถปรับระดับสูงต่ำได้เลยนะคะ แล้วก็คันนี้นะคะก็จะเป็นเกียร์นะคะออโต้นะคะ แล้วก็เบาะนะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของเบาะกันบ้างนะคะ ก็จะเป็นเบาะผ้านะคะ สีดำนะคะ มีลวดลายคลาสสิกนะคะ ให้ดูแบบดีไซน์โดดเด่นดูสวยงามมากๆเลยนะคะ เป็นเบาะผ้าที่แบบไม่ร้อนนะคะสำหรับเบาะผ้าอันนี้นะคะสำหรับแผงประตูของเรานะคะ ก็จะเป็นในส่วนของ ที่ปรับกระจกนะคะ จะเป็นระบบไฟฟ้าเลยนะคะ เป็นเซ็นทรัลล็อกนะคะ เรียกได้ว่าปรับกระจกนะคะ กระจกมองข้างนะคะ ได้หมดเลยนะคะคันนี้ เดี๋ยวเรามาชมในส่วนของภายในผู้โดยสารด้านหลังกันบ้างนะคะสำหรับเจ้า Toyota Yaris ของเราคันนี้นะคะ บอกได้เลยว่ากว้างขวางกันเลยทีเดียวนะคะ มาพร้อมกับเบาะผ้านะคะ เหมือนกับด้านหน้าเลยนะคะ ดีไซน์แบบคลาสสิกนะคะ ภายในดูกว้างขวางนะคะ กระชับสามารถเก็บของหรือว่าวางอุปกรณ์นะคะ อื่นๆได้ครบครันกันเลยทีเดียวนะคะ และที่สำคัญนะคะ รถยาริสของเรายังมีในส่วนของถุงลมนิรภัยกันถึง 7 จุดกันเลยทีเดียวนะคะ เรียกได้ว่ามาพร้อมกับความปลอดภัยแบบเต็มระบบเต็มกันเลยทีเดียวนะคะ เดี๋ยวเรามาชมในส่วนของสภาพห้องเครื่องกันบ้างนะคะสำหรับเจ้า Toyota Yaris นะคะ จะเป็นเครื่องยนต์ Duo VVTi นะคะ ขนาด 1.2 ลิตรนะคะ สามารถรองรับน้ำมัน E20 ได้ด้วยนะคะ เรียกได้ว่าประหยัดน้ำมันกันไปเลยนะคะ สภาพห้องเครื่องก็จะเป็นสภาพเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ ดูฝากระโปรงก็จะเป็นในส่วนของเดิมๆจากโรงงานกันเลยทีเดียวนะคะน็อตทุกตัวไม่มีรอยแกะรอยขยับกลับขับเคลื่อนแต่อย่างใดเลยนะคะเรียกได้ว่าใช้งานกันแบบยาวๆกันไปเลยนะคะ แล้วก็เป็นเครื่อง 1,197 ซีซีนะคะ 86 แรงม้า 4 สูบ 16 วาล์วกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับเจ้า TOYOTA YARIS ATIV ของเราคันนี้นะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับเจ้า TOYOTA YARIS ATIV คันนี้ของเรานะคะน้องแป๊บก็พาคุณลูกค้านะคะ ไปชมทั้งภายนอกแล้วก็ภายในตัวรถสภาพห้องเครื่องนะคะ แล้วก็ด้านหลังของตัวรถนะคะ เรียกได้ว่าพาไปดูไปชมรอบๆคันกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับลูกค้าคนใดที่สนใจนะคะ เดี๋ยวน้องแป๊บจะย้ำสเปคให้อีกครั้งนะคะสำหรับเจ้า TOYOTA YARIS ATIV คันนี้นะคะ เป็นเครื่อง 1.2J นะคะ เป็นปี 2017 นะคะเรียกได้ว่าเป็นโฉมใหม่แล้วนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ราคาป้ายแดงจะขายอยู่ประมาณราคา 500,000 กว่าบาทนะคะ แต่ราคานี้เราตัดไปได้เลยนะคะ เราไม่ขายแน่นอนนะคะ คันนี้นะคะ ใครที่ดูคลิปนี้น้องแป๊บจะขายในราคา 369,000 บาทนะคะ รีบโทรมาก่อนใครๆเลยนะคะ คุณจะได้สิทธิพิเศษก่อนใครๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ GPS ช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงนะคะ ฟรีถ่ายน้ำมันเครื่องฟรีอีก 1 ปีนะคะ ฟรีในส่วนของค่าจัดค่าโอน ภาษีพรบนะคะ เรียกได้ว่าคุณลูกค้าได้สิทธิประโยชน์อีกมากมายเลยนะคะ เรียกได้ว่าคุ้มเกินคุ้มกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับรถเล็กอีโคคาร์รุ่นประหยัดน้ำมันนะคะ จะขี่ในตัวเมืองหรือว่านอกเมืองก็ได้เลยนะคะสำหรับเจ้า TOYOTA YARIS คันนี้นะคะ รีบโทรมาเลยนะคะสำหรับลูกค้าคนใดที่สนใจนะคะ รีบโทรมาหาน้องแป๊บได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 0611786999 นะคะ ย้ำอีกรอบนะคะ 0611786999 นะคะ โทรก่อนมีสิทธิ์ก่อนนะคะ รถคันนี้บอกได้เลยว่าสภาพคุ้มเดิมๆจากโรงงานกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับใครที่ดูคลิปนี้แล้วนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ เพื่อจะดูรถที่เข้ามาคันอื่นๆอีกต่อไปนะคะสำหรับวันนี้น้องแป๊บต้องขอตัวลาคุณลูกค้าไปแล้วนะคะ แล้วจะเจอกันคลิปหน้านะคะ ว่าน้องแป๊บจะมารีวิวเป็นรถอะไรนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปแล้วนะคะบ๊ายบาย
So get up, come and get it. So get up, come and get it.